น่ารัก หมวกเธอเพราะเธอสวมหมวกสีแดง ซึ่งคุณยายของเธอเป็นคนเย็บให้ไปไหนมาไหนเสมอ หนูน้อยหมวกแดงรักคุณยายมาก คุณยายของเธออาศัยอยู่กลางป่า วันหนึ่งคุณแม่บอกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดงหนูต้องเอาตะกร้าใบนี้ ไปให้คุณยายนะเพราะคุณยายกำลังป่วยอยู่คุณแม่จะขนมเค้กโดบแล้วเพิ่งดึงขวดด้วย ไป ไปฝาก คุณยาย หนูน้อยหมวกแดงมาถึงป่าเธอเห็นดอกไม้มากมายอยู่สองข้างทางจนเธอเดินไปสนิทว่าคุณแม่สั่งอะไรไว้ เธอเริ่มเก็บดอกไม้ฝากคุณยาย คุณยายก็ต้องชอบใจมากแน่ๆแล้วอาการก็จะดีขึ้นเธอพูดกับตัวเอง เมื่อเก็บดอกไม้เสร็จ หมาป่าก็วนดินเธอเข้า สวัสดีหนูน้อยหมวกแดงจะไปไหนหรือหอมเข้าของเสียมากมายหมาป่าถาม ฉันกำลังจะไปบ้านคุณยายเพราะคุณยายกำลังป่วยอยู่ฉัน ฉันเอาขนมเค้กนมเริ่มเพิ่งหนึ่งขวดนมไปฝากคุณยายหนูหนูน้อยหมวกแดงตอบ หนูน้อยหมวกแดงเดินไปเงียบๆแต่หมาป่ากล่าวขึ้นว่า ถ้าเธอเดินไปทางนั้นทางที่มีต้นไม้สูงๆเธอจะไปถึงบ้านคุณยายเร็วขึ้นนะทางนั้นมันสั้นกว่าเยอะเลย ก็ดีนะจะได้ไปเจอคุณยายเร็วขึ้น เธอพูดกับตัวเอง หมาป่าหลอกหนูน้อยหมวกแดง ที่มันจะไปถึงบ้านของคุณยายของก่อนเธอก๊อกก๊อกก๊อก หมาป่าส่งเสียงเรียกที่หน้าประตู คุณยายส่งเสียงออกมาจากเตียง หนูคุณหนูน้อยหมวกแดงพ่อหนูตะกร้าใส่ หมาป่าโกหกเสียงแหลม เข้ามาสิจ๊ะหนูน้อยหมวกแดง ตู้เปิดอยู่ คุณยายบอก หมาป่าเดินเข้ามาในบ้าน มาจับคุณยายใส่ตู้ ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าหมาป่าแต่งตัวเป็นคุณยายด้วยเสื้อผ้าของเธอ และกับถุงใส่แว่นตาของคุณยายด้วย จากนั้นก็นอนลงเตียง ตอนนี้มันก็แค่ต้องรอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงเธอแปลกใจมากที่เห็นประตูเปิดอ้าอยู่ เธอเรียก สวัสดีค่ะคุณยายหนูมาถึงแล้วค่ะหนูเอาอาหารกับดอกไม้มาให้คุณยายจะได้มีความสุขแต่ไม่มีใครส่งเสียงตอบ เวลาหนูน้อยหมวกแดงเดินไปเจอคุณยาย ทำไมหูคุณยายใหญ่จัง จะได้ฟังเสียงหนูชัดๆไงจ๊ะ หมาป่าส่งเสียง หมาป่าส่งเสียงพูดแหลม แล้วทำไมตาคุณยายถึงใหญ่ล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถามด้วยความสงสัย
จะได้อะไร
จะได้จะได้เห็นหนูชัดๆไงจ๊ะ โอ้ข้าเตอร์ What's the fancy mountain?
อืม ฝรั่งก็มา
ทำไมอะไรอีกนะ
โอ้โหคุณยายคะ ทำไมปากคุณยายถึงใหญ่จังคะ หนูน้อยหมวกแดงถามด้วยความสงสัย เจ้าหมาป่ากระโดดลงจากเตียงแล้วตะโกนว่าจะได้กินหนูง่ายๆอ่ะ
อืม <laughs> จบยัง
จบแล้ว
หนูน้อยหมวกแดงอ๋อนอนได้ยังลูก ไม่หลับไม่นอน สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้ว อืม